วันนี้ เรามาทำคลิปนี้ดีกว่า รถ 3 แถวไอแถวที่ 3 เนี่ยนะ รุ่นไหนนั่งสบายสุด วันนี้นะ เรามาทดลองนั่งดีกว่า ไอเบาะแถว 3 ของรถแต่ละรุ่นเนี่ยนะที่มันเป็นเบาะ 3 แถวเนี่ย รุ่นไหนมันนั่งสบายสุดนะครับผม วันนี้เราจะพูดถึงแค่การนั่งโดยสารไม่ได้พูดถึงออปชั่นสเปค การขนของนะ การพับเบาะอะไรต่างๆ เราจะไม่พูดถึงนะ เราจะพูดถึงแค่พื้นที่การนั่งโดยสารเบาะแถว 3 เท่านั้นนะ ท่านใดที่อยากจะรู้ข้อมูลนี้นะผมจะลองเอาให้เยอะที่สุดนะผมเพราะว่ารถที่ผมมีก็ไม่ได้มีครบทุกรุ่นนะ ก็ต้องบอกก่อนนะผมแต่จะเอาให้มากที่สุดละกันนะผมเราไปตามชมเลยดีกว่าว่ารุ่นไหนโดนใจคุณครับไป เริ่มกันที่คันแรกนะครับผมแต่ว่าบอกกติกาก่อน ผมจะถอยเบาะมาสุดพนักพิง ดันมาจนที่เขาตั้งเอาไว้นะผมแบบนี้ก็คือดันมาให้สุดแบบนี้นะ สุดตังตึ้งนะ แล้วก็พนักพิงปรับมาแค่ระดับนี้เท่านั้นทุกคันนะผมมันจะได้เท่าเทียมกัน ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ก็พี่เลื่อนเบาะไปข้างหน้าข้างหลังมันก็นั่งสบายสิเอาเป็นว่าผมตั้งเบาะเป็นระดับนี้ทุกคันละกันนะครับผมตามที่เขาล็อกเอาไว้นะอ่ะอย่างคันนี้นะผมการขึ้นลงก่อนนะฮะประตูเนี่ยเปิดได้กว้างนะผมคันนี้คือ Suzuki Ertiga นะประตูเปิดได้กว้างนะผมการขึ้นลงเบาะแถว 3 ก็คือการพับและสไลด์ไปด้านหน้านะผมพื้นที่การขึ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับการขึ้นลงก็แคบนิดนึงนะ นี่นะพื้นที่การนั่งโดยสารนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับนี่ดันเบาะมาตึงนะครับแล้วก็ปรับสุดแค่นี้นะนี่พื้นที่การนั่งก็จะมีประมาณนี้หัวเข่าชนเบาะแถว 2 แน่นอนนะครับผมศีรษะมีให้เล็กน้อยนะครับผมมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำให้นะครับพื้นที่การวางของก็มีประมาณนี้เบาะ ก็ปรับได้ระดับประมาณนี้ก็ลองดูแล้วกันนะนี่สำหรับ Suzuki Ertiga นะผมมองว่ามันก็นั่งได้นะนั่งได้นะครับผมสูง 185 ก็ไม่ได้คับแคบอะไรมากนะครับผมกระจกบานใหญ่นะครับก็มีประมาณนี้นะไม่มีฟังก์ชันอื่นนะพวกเอาลงเอาเลทอะไรไม่มีนะผมพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะลองตัดสินใจดูแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าว่ารุ่นไหนนั่งสบายหรือเปล่าไปตามไป คันที่ 2 Honda Mobilio นะครับผมเรามาดูนะครับผมการพับเบาะนี่ก็เป็นแบบนี้เป็นการพับตะแคงนะผมเดี๋ยวปรับเบาะให้สุดก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่เท่าเทียมนะนี่พับเบาะมาแบบนี้พลิกตะแคงแบบนี้นะฮะแล้วก็ก้าวขึ้นรถนะครับนะนี่นะเรามาดูนะครับผมการนั่งแถวที่ 3 ของเจ้า Mobilio นี่นะฮะคุณดูนะเฮ้ยไม่ธรรมดานั่งได้พื้นที่ขามีเล็กน้อยนะครับผมพื้นที่ศีรษะมีนะครับมีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำนะฮะพนักพิงนี่ก็ปรับได้ไหมปรับไม่ได้แล้ว ครับพนักพิงก็ปรับได้แค่ครึ่งระดับนะเนี่ยปรับได้แค่ครึ่งระดับนะครับผมก็ขนาดก็พอๆกับ Suzuki Ertiga คันแรกนะครับไม่ได้หนีกันมากเลยนั่งสบายกระจกบานใหญ่นะครับผม นั่งได้นะ Honda Mobilio Honda BRV เนี่ยจะขนาดเท่ากันนะครับผมเราก็จะไม่ไปนั่งเจ้า BRV ให้ดูนะเพราะว่า sizing อะไรมันเท่ากันหมดนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับ Mobilio และ BRV นะครับผมคุณดูนะก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Mobilio ไปคันที่ 3 ครับ คันนี้นะครับ Mitsubishi Xpander นะครับผมรถยอดนิยมนะฮะนี่เรามาดูนะครับผมการนั่งโดยสารแถว 3 นะครับ ปรับเบาะให้สุดก่อนนะนี่ปรับพนักพิงนะฮะ เป็นการพลิกตะแคงแบบนี้นะครับผมอ่ะการขึ้นรถก็เหมือนกับ Mobilio เมื่อกี้เลยนะครับผมมาเรามาดูพื้นที่การนั่งนะ อุ้ย ผมว่านะ Mobilio นั่งดีกว่านะครับสำหรับแถว 3 นะ นี่เนี่ยหัวเข่าผมดันเบาะด้านหน้าแล้วนะดันเบาะด้านหน้านี่คือเงื่อนไขเดียวกันนะครับเบาะแถว 2 เลื่อนสุดนะครับพนักพิงตั้งชันนะครับผมตามที่เขาล็อกเอาไว้ก็เนี่ยคุณดูการนั่งโดยสารเฮ้ย ผมว่า Ertiga กับ Mobilio อ่ะนั่งดีกว่าในส่วนของแถว 3 นะครับ Xpander เนี่ยนะมันก็นั่งได้แหละแต่ว่าถ้านั่งไกลๆผมมองว่าไม่เหมาะนะครับอาจจะเมื่อยหลังนะผมพนักพิงค่อนข้างชันนะค่อนข้างชันเลยนะพื้นที่ศีรษะมีแต่ว่าพื้นที่หัวเข่าเนี่ยไม่เหลือแล้วมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำให้นะผมแต่ Xpander เนี่ยมันจะมี outlet ให้ทางฝั่งขวา ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวนะผมว่า Ertiga กับ Mobilio นั่งดีกว่าสำหรับแถว 3 นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Mitsubishi Xpander นะผมเราไปดูคันถัดไปครับ คันนี้นะครับ Honda CR-V Gen 5 รุ่น 7 ที่นั่งก็รุ่น 7 ที่นั่งทั้งหมดอ่ะวันนี้จะพาชมนะครับนี่เงื่อนไขเดียวกันนะเบาะนะครับก็ เดี๋ยวนะ ล็อกระดับนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับปึ๊บ เดี๋ยวนะต้องดึงเชือกเพื่อพลิกเบาะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็จะมีพื้นที่การขึ้นลงเนาะอ่ะเดี๋ยวขึ้นลงให้ ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่เพราะว่า ค่อนข้างสูงนะครับไม่เหมาะกับผู้ใหญ่อันนี้บอกเลย การนั่งนะฮะเดี๋ยวดูนะ ผมว่า ไม่ใช่สิจะต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ล็อก นี่นะฮะเงื่อนไขเดียวกันหมดนะผมไม่รู้ว่าเขาตั้งล็อก ไว้ระดับไหนนะครับผมแล้วก็ มันสามารถถอยหลังมาสุดได้ โอ้ถ้าถอยหลังสุดผมนั่งไม่ได้นะเนี่ย <laughs> ขาเข้าไม่ได้นะครับก็ เอาเป็นว่า CRV นะแถว 3 เนี่ยนะคือถ้าใช้เงื่อนไขเดียวกับ Ertiga Mobilio Xpander เมื่อกี้นะนั่งไม่ได้นะครับผมถ้าใช้เงื่อนไขเดียวกันแต่ถ้าคุณปรับเลื่อนเดินหน้าสักนิดนึงนะก็จะมีพื้นที่ให้นั่งได้แต่ก็ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่อยู่ดีนะครับสูง 185 คุณจะแทรกตัวเข้ามานั่งนี่ขาคุณยังเข้าไม่ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีที่วางขวดน้ำ นะครับที่พักแขนก็มีให้เท่านี้ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับผมอ่ะนี่สำหรับ Honda CR-V Gen 5 7 ที่นั่งนะครับผมเราไปดูคันถัดไปครับ คันนี้นะครับ Honda Odyssey Gen ที่ 5 นะครับผมก็คือรุ่นที่ 5 ของเจ้า Odyssey นั่นเองนะคันนี้บอกเลยว่านั่งสบายนะครับมันเป็นรถยาวๆนะ MPV แบบหรูนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่การพับเบาะนะครับการพับเบาะของเขาคือพับแบบนี้เลื่อนเดินหน้าไปนะครับผมเราก็จะมีพื้นที่การขึ้นลงรถและขึ้นลงง่ายเพราะว่ารถมันไม่สูงนะครับผมเลื่อนกลับมา นะครับ อย่างที่บอกเงื่อนไขเดิมเลื่อนจนสุดนะฮะเลื่อนจนสุดพนักพิงล็อกแรกปั๊บ โอ้ยสบายคันนี้สบายนะครับนี่ปรับได้3ส่วนด้วยนะแถวที่3นะเอ้ยปรับได้3ส่วน คุณดูนะ นี่ปรับพิงนั่ง3คนหรือว่าจะนั่ง2คนก็ได้นั่งแบบนี้แยกกันซ้ายขวานะครับอันนี้ก็ ดีว่ะนะพื้นที่ขาเหลืออยู่แล้วโอ้ยเหลือมากพื้นที่ศีรษะก็มีให้สบายมีที่วางแขนมี outlet ด้วยนะครับ ว่ะ นี่นะฮะก็เป็นรถที่นั่งสบายนั่งสบายเลยนั่งสบายเลยกระจกบานใหญ่นะครับมี แอร์ให้ทุกอย่างครบหมด ดีนะครับผมนี่ก็ Honda Odyssey เนาะมันก็ไม่ได้เป็นรถที่ออกแบบมาให้นั่ง5คนเนาะนั่ง7คนอยู่แล้วนั่ง6คนอยู่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างหรูเลยนะฮะเราไปดูคันถัดไปดีกว่ารุ่นไหนนั่งสบายหรือเปล่าตามเลยครับ คันนี้ Toyota Innova Crysta นะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะเรามาดูแถวที่3นะผมและการขึ้นลงของเจ้าคันนี้นะฮะการขึ้นลงนะครับคือพับเบาะแถวที่2แบบนี้ พลิกไปแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การพับเบาะแบบที่นิยมใช้กันในหลายๆรุ่นนะฮะแล้วก็รถเนี่ยค่อนข้างสูงนะผมเวลาก้าวขึ้นรถเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับผม ก้าวขึ้นมาปึ๊บเบาะนี้ผมเลื่อนมาสุดแล้วนะ เลื่อนมาสุดรางเลยนะครับผมนี่ ล็อกแรกนะครับปรับพนักพิงได้ไหมปรับพนักพิงได้ปรับพนักพิงได้ก็แสดงว่านั่งได้นะครับนี่นะฮะพื้นที่การนั่งโดยสารของเจ้า Toyota Innova Crysta นะครับผมคุณดูนะฮะเงื่อนไขเดียวกันหมดเบาะเลื่อนสุดพนักพิงปรับล็อกแรกนะครับก็มีให้ประมาณนี้หัวเข่านะครับติด ศีรษะ มีเหลือนะครับมีที่วางขวดน้ำแต่ไม่มีที่พักแขนนะครับผมที่พักแขนวางแขนด้านข้างไม่มีนะครับมีแค่วางขวดน้ำเท่านั้นนะครับผมนี่ก็คือการนั่งโดยสารของเจ้า Toyota Innova Crysta นะครับผมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันก็อย่างที่บอกเงื่อนไขเดียวกันหมดเบาะเลื่อนสุดพนักพิงล็อกแรกก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเราไปดูคันถัดไปครับ คันต่อมาครับเจ้า Nissan Terra นะครับผมนี่ก็เป็นรุ่นที่คนตามหาเยอะเหมือนกันนะ Nissan Terra นี่นะถึงจะเป็นรถที่ไม่ได้อยู่ในกระแสมากนะครับนี่ทีนี้เรามาดูการพับเบาะของเขานะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นไปนั่งแถว3นะฮะการพับเบาะก็ง่ายๆนะผมดึงสลักแบบนี้พลิกโคตรง่ายนะครับผมแต่ก็ขึ้นดีๆนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างสูงนะมันสูงว่ะ ขึ้นลำบากนะเนี่ย การนั่งแถว3นะครับใช้เงื่อนไขเดียวกันหมด เลื่อนสุดพนักพิงล็อกกึกแรก วะ เดี๋ยวนะ เอ้ยปรับพนักพิงได้ถ้าปรับพนักพิงได้เนี่ย เทอร่าก็ไม่ได้แคบนะไม่ได้แคบนะเนี่ย นั่งได้นะผมสำหรับเจ้านิสสันเทอร่านะครับก็ นั่งได้แต่ว่าคุณต้องปรับพนักพิงเอนไปสุดนะครับผมหัวเข่าเนี่ยดันเบาะคู่หน้านะครับ ดันเบาะตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมพื้นที่ศีรษะมีให้ประมาณนี้มีที่วางแก้วน้ำทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมก็นั่งเดินทางโดยสารสบายนะครับแต่ว่าเบาะก็ไม่ได้นุ่มอะไรมากนะค่อนข้างแข็งนะครับผมอ่ะนี่ก็คือเจ้านิสสันเทอร่าแถวที่3ของเขาก็เป็นรถ PPV นะครับผมก็จะไม่เหมือนกับ Ertiga Xpander Mobilio แล้วก็ CRV นะครับผมอันนั้นก็จะเป็นรถประเภท SUV นะโอเคเราไปดูคันถัดไปครับ เรามาดูคันนี้ Isuzu Mu X นะครับผมเป็น Mu X ช่วงประมาณปี 2016 จนถึงปี 2021 นะครับก่อนที่จะเป็น All New นะ Mu X นะครับการพับเบาะก็มีสลักอยู่ด้านบนนะครับผมดึงสลักขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พลิกตะแคงไปนะครับผมเบาะเขาไม่มีรางเลื่อนนะคุณสังเกตไหม Mu X เนี่ยจะเป็นเบาะที่ไม่สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมก็คือจะเป็นการจัดสรรพื้นที่การนั่งโดยสารโดยศูนย์บริการศูนย์ผลิตนั่นเองนะครับอ่ะก้าวขึ้นมา ฮึบแบบนี้เฮ้ยเบาะเขาค่อนข้างไหลนะ นั่งดีๆนะฮะ นี่คือปรับเลื่อนไม่ได้นะครับ เอาล็อกระดับแรก นี่ประมาณนี้ พนักพิงอย่างแรกเลยนะ มันปรับเอนไม่ได้แล้วนะครับ พนักพิงเนี่ยค่อนข้างชันเลยนะครับนั่งเนี่ยแทบหลังตรงเลยเนี่ยหัวติดเลยนะสูง185นะนั่งก็ติดอ่ะเข่าก็ติดหัวก็ติดนะครับแล้วก็เมื่อยด้วยเอาตรงเมื่อยเพราะว่ามันปรับเอนไม่ได้แล้วถูก fix เอาไว้ทุกอย่าง fix เอาไว้หมดมีช่องวางแก้วน้ำมีที่วางแขนนะครับผมมีมือจับมือโหนให้ด้วยพยุงตัวนะฮะก็ถือว่านั่งไม่สบายนะนั่งไม่สบายเทอร่าเมื่อกี้นั่งดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันมานั่งให้ดูนะครับนี่คือ Isuzu Mu X นะฮะเราไปดูคันถัดไปครับ คันนี้นะครับ Ford Everest ปีช่วง 2016 จนถึงปี 2021 นะครับผมก็ เมื่อกี้ขึ้นมาลำบากมากเพราะว่าค่อนข้างแคบนะครับผมทางขึ้นนะอ่ะเรามาปรับพนักพิงนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งล็อกแรกนะครับผมอ่ะนี่พื้นที่ขา ประมาณนี้แถว3เนี่ยนะเอเวอเรสต์เนี่ยนั่งได้ไม่ดีเลยนะบอกเลยนะครับเพราะว่าอะไรพนักพิงเนี่ยนะล็อกปรับเอนไม่ได้แล้วคือล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ พื้นที่การนั่งนะครับพื้นที่ศีรษะเนี่ยก็ดูดิสูง 185 นั่งไม่ได้นะครับหัวเข่าติดนะครับหัวเข่าติดเบาะแถวที่2นะครับผมมีที่วางแก้วน้ำอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่นั่งเดินทางเนี่ยนะนั่งไม่ได้อึดอัดอึดอัดจริงๆนะครับผมดูจากเหงื่อสิอึดอัดจริงนะฮะนี่ก็คือเจ้า Ford Everest นะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ย Everest นะ มันก็มีจุดดีอย่างอื่นนะผมวันนี้เราอย่างที่บอกเราจะไม่พูดถึงอย่างอื่นนะครับเราจะพูดถึงเบาะแถวที่3อย่างเดียวนะครับผมก็คือแม่งนั่งไม่ได้นั่นเองนะประมาณนี้สำหรับ Everest เราไปดูคันถัดไปดีกว่าครับ คันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมหลาย ๆ ท่านชอบ เพราะว่ามันนอนสบายนะผมแต่นั่งล่ะสบายหรือเปล่านะผมเรามาดูกันนะการพับเบาะขึ้นลงเหมือนกับ Mu X เมื่อกี้เลยนะครับผมคือเบาะไม่สามารถที่จะเลื่อนได้นะ เป็นแบบ fix นะครับผมแล้วก็จัดสรรให้มาให้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีสลักดึงแบบนี้พลิกเบาะแบบนี้นะครับก็ขึ้นรถได้สบายนะครับผมกว้างดีนะฮะการขึ้นก็มานั่งเบาะโอ้ยเบาะไหลเห็นไหม เป็นสไลเดอร์เลยนะครับผมเบาะไหลมากนะครับ นี่ ปรับเบาะขึ้นมาล็อกแรกกรึบ นะฮะ พนักพิงปรับได้ไหมเนี่ยเพราะว่าถ้าปรับไม่ได้นี่บอกเลยว่า นั่งแล้วเมื่อยปรับได้ พนักพิงปรับได้นะฮะปรับได้ระดับหนึ่งนะครับแบบนี้เฮ้ย Mitsubishi Pajero นะครับผมเบาะแถวที่3นั่งได้สูง185นั่งสบายนะครับผมหัวหมอนแถว3เนี่ยเราต้องปรับขึ้นมานะถ้าไม่ปรับเนี่ยมันจะดันหลังเรานะครับผมแล้วก็พื้นที่ขาเนี่ยมีเหลือเยอะมากเนี่ยคุณดูนะเดี๋ยวเถิบมาให้ คุณดูนะพื้นที่ขาเนี่ยนะประมาณ4นิ้วนะครับมีให้ประมาณ4นิ้วศีรษะเนี่ยนะถ้าเรานั่งตามตำแหน่งเขานะ ก็จะมีนะครับนิดหน่อยนะครับผมมีที่วางแขนนะครับที่วางแก้วน้ำอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผมก็ลองดูนะฮะปาเจโร่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมขับก็ดีนอนก็ได้นั่งก็สบายทำได้หมดเลยอะเนาะไปเราไปดูคันถัดไปนะครับผมเป็นรุ่นไหนตามเลยครับ คันนี้ Toyota Fortuner นะครับเป็นรถที่หลายๆท่านเนี่ยฝันอยากจะเป็นเจ้าของนะคันนี้ก็จะเป็นช่วงปีโมเดล 2016 จนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโมเดลอะไรนะการขึ้นรถนะครับก็พับเบาะแบบนี้พลิกไปนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นรถแบ่งระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นรถแบบ PPV นะ การนั่งโดยสารของเจ้า Fortuner นะฮะก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวปรับพนักพิงก่อน พนักพิงปรับเอนได้นะครับปรับเอนได้ปรับเอนได้เยอะด้วยนะฮะการนั่งก็เฮ้ยนั่งได้นะครับแต่ศีรษะเนี่ยนะเหลือน้อยนะพื้นที่ศีรษะมีให้นิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะพื้นที่ขานะครับผมคือถ้าคุณนั่งแหกๆหน่อยนะมันก็นั่งได้นะครับผมหัวเข่าก็ไม่ได้ชนเบาะด้านหน้ามากนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะถามว่านั่งสบายกว่าปาเจโร่ไหมผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะเจ้าปาเจโร่เนี่ยมันก็มีพื้นที่ขาเหลือพื้นที่ศีรษะเหลือใช่ไหมพนักพิงปรับได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีของ Fortuner เนี่ยคือพนักพิงเขาปรับได้เยอะมากนะครับปรับได้แบบนั่งแบบสบายเลยเอนหลังแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็พื้นที่ก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่ได้หนีกันมากนะครับผมก็ลองดูและก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันสำหรับท่านใดที่หารถที่มี3แถวนะครับผมแล้วก็นั่งแถว3ด้วยนะวันนี้ก็มาทดลองนั่งกันให้ชมกันนะครับผมนะก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลที่ดีนะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการนั่งแถว3นะครับผมของรถที่มี 3 แถวนะฮะวันนี้ก็พาชมกันแบบเยอะมากนะครับผมเรามาไล่กันก่อนนะครับผมมันจะแบ่งเป็นหลายแบบของตัวรถเนาะอย่าง Mini MPV เนี่ยที่เป็น Suzuki Ertiga Mitsubishi Xpander Honda Mobilio BRV นะครับผมตอนนี้ที่ทาง54วัดมีอยู่นะก็ได้ทดลองนั่งมานะครับ3คันนี้นะก็ต้องบอกว่าเจ้า Ertiga แล้วก็ Mobilio นะครับนั่งได้สบายนะครับผมพื้นที่เหลือมากนะครับผมแต่กับ Xpander สำหรับตัวผมแล้วผมไม่ชอบนั่งแล้วผมอึดอัดขาผมติดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะผมว่าจะลองตัดสินใจแบบไหนนะผมสำหรับท่านใดที่นั่งกันเยอะขนาดนั้นนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นรถไซส์ SUV นะผมก็ได้ไปลองนั่งมาคันหนึ่งนะผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ทาง54วัดมีที่เป็นรถ7ที่นั่งแบบ SUV นะมีไม่เยอะนะผมก็ได้แก่ Honda CR-V Gen 5 นะครับเจ้า CR-V Gen 5 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันนั่งไม่ได้นะครับสำหรับตัวผมนะผมนั่งไม่ได้ใช้เงื่อนไขเดียวกันหมดนะเลื่อนเบาะสุดปรับพนักพิงล็อกแรกผมนั่งไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการทดลองนั่งส่วนตัวของผมนะครับผมแต่สำหรับท่านอื่นเนี่ยก็อาจจะจัดสรรปันส่วนพื้นที่การนั่งโดยสารได้นะครับผมอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า SUV นะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะเป็นรถ MPV นะผมได้ไปลองนั่งเจ้า Honda Odyssey เนี่ยนะนั่งได้สบายหายห่วงเลยนะผมขนาด sizing เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็นั่งได้แบบว่าหรูๆเลยอะพื้นที่มีเหลือเยอะมากนะครับผมถ้าเทียบกับตัวใหญ่ๆอย่าง Alphard Vellfire นี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมเบาะก็นุ่มนั่งสบายนะครับอันนี้ก็สำหรับเจ้า Honda Odyssey Gen 5 นะครับผมและก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นรถประเภท PPV นะผมได้แก่ Fortuner X Fortuner Pajero Sport Everest Mu X Terra นะผมอันนี้ได้ทดลองนั่งกันครบเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นที่ผมชอบที่สุดนะผมก็คือ Pajero Sport และ Toyota Fortuner นะผม2รุ่นนี้เนี่ยนั่งได้สบายนะครับพื้นที่มีให้ขาผมไม่ติดสามารถขยับแข้งขยับขาได้นะครับผมแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Terra นะครับผม Nissan Terra เนี่ยนะคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าก็ชอบแหละเพียงแต่ว่ามันอึดอัดไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ใกล้เคียงกันกับเจ้า Pajero Sport นะครับผมแล้วก็ตัวที่ไม่ชอบเลยนะครับผมก็คือ Ford Everest นะครับ Ford Everest คือไม่ชอบเลยจริงๆนะครับผมเบาะเขาชันมากๆนั่งแล้วไม่สบายเลยอะนั่งแล้วหลังตรงอย่างเงี้ยมันเดินทางโดยสารลำบากนะครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์สอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับผมใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54วัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ